ใช้ชีวิตตัวคนเดียวมาตลอด ขนาดเราไม่มีตังค์กินข้าวต้องไปกินน้ำก๊อกที่โรงเรียนผมก็ผ่านมาแล้ว ตอนมสามผมก็ได้มีโอกาสไปอยู่กับคณะลิเก ค่าตัวตอนนั้นร้อยหรือสองร้อยนี่แหละครับ คณะลิเกเนี่ยทำให้ช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมลำบากมาก จนดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ในความคิดของผมเนี่ย คือว่าเราต้องทำงานหาเลี้ยงตัวเองไปด้วย
ตอนนั้นก็ทางครอบครัวนะครับก็ ไม่มีเงินกันนะครับ การที่เราจะมาแบมือขอพ่อแม่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่อง เราก็ต้องมีหาอาชีพเสริมนะครับทำไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ มันถึงจะพอใช้ถูๆได้ถ่ายถึงมันจะไม่ได้มากมาย มันก็คือเงินที่เราหามาเอง เมื่อก่อนผมก็ได้ระหกระเหินไปอยู่ที่พิษณุโลกครับ ก็เมื่อก่อนก็อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่กับพ่อกับแม่นี่แหละ แม่พิการครับ ครับ แล้วตอน แล้วตอนนั้นแม่ก็ โดน เศรษฐกิจต้มยำกุ้งสมัยนั้นนะครับ แล้วโรงงานมันปิด เขาก็เลย เอาคนงานออก นะครับ แม่เขาก็เลยตกงาน ทีนี้แม่ก็ไม่มีงานแล้ว นะครับ ก็ค่าใช้จ่ายทางแม่ก็ไม่มีแล้ว ก็เลยเหลืออยู่ที่พ่อคนเดียวนะครับ ที่เป็นคนส่ง และทีนี้พอตอนอายุสิบขวบเนี่ย พ่อเขาก็ไปมีอีกบ้านหนึ่งนะครับ พอทีนี้เขาก็ยังส่งส่งเสียเลี้ยงดูผมอยู่นะ ทีนี้เขาก็ส่งเสียแบบคงจะส่งเสียไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้ผมไปอยู่ที่พิษณุโลกเพื่อลดค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าบ้านเกิดพ่อเขาเนี่ยเขาอยู่ที่พิษณุโลกครับ ตอนนั้นผมเพิ่งจบป หก เอง พ่อเขาก็ ปุบปับเลยแล้วให้ผมย้ายเลย แล้วไปเข้า ไปเข้าโรงเรียนที่โรงเรียนวัดตาประขาวหายอ่ะมหนึ่งเทอมสอง ไปเข้ากลางเทอม ก็ตอนแรกก็รับไม่ได้นะฮะร้องไห้ทุกวันเลย คือคิดถึงบ้าน พออยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มชิน เริ่มชิน เริ่มชิน แล้วก็ปรับตัว เราอยู่กรุงเทพแล้วอยู่ดีๆเราก็มาอยู่พิษณุโลกอะไรเงี้ยมันห่างพ่อห่างแม่ถามว่าโกรธไหม โกรธนะฮะ ว่าทำไมต้อง เอาเรามาอยู่อะไรที่ตรงนี้ด้วยซึ่งเราไม่รู้จักใครเลยเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเขามาปล่อยเราตรงนี้แล้วเราก็ เราก็ต้องอยู่กับมันนะเรายอมรับความจริงการใช้ชีวิตคนเดียวทำให้เราแกร่งขึ้น เราพร้อมที่จะเผชิญปัญหาทุกอย่างได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือผมต้องดิ้นรนขยันทำมาหากินไงครับเพราะว่าผมไม่มีพ่อแม่มาคอย support อะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ที่ดิ้นรนก็คือเพื่อตัวเองด้วยเพื่อเพื่อมีกินไปทุกๆวัน
ขยันนี่ใจจะไปมุ่งไปทางศิลปิน มาโดยบังเอิญ มาเห็นถ้าเขาแต่เด็กมาเห็นแล้วบังเอิญมาเห็นโดยบังเอิญมัน มันมาเป่าคุยให้ถูกสะดุดตาสะดุดหูกันเอง
บังเอิญว่าผมก็ไปเจอคณะลิเกที่ไปเล่นที่วัดหลวงปู่พอดีและหลวงปู่เขาก็เลยฝากผมเนี่ยไปกับคณะลิเกด้วย ก็เลยได้ไปอยู่กับคณะลิเกของยอดชายมาลัยทองครับ
เมื่อเกิดก่อ
คณะลิเกเนี่ยทำให้ ช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมลำบากมากนะครับจนดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับที่จะไม่ต้องทนหิวทนโหยอะไรอย่างเงี้ยครับทางคณะลิเกเขาดูแลเราเหมือนลูกหลานเลย นะครับผมก็เรียกเขาพ่อเรียกเขาแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเรานับถือเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่
ดวงใจให้เห็น ถ้าเจ้าตัดรักเห็นที่พี่จะกลั้นใจตาย
พ่อแม่ก็แยกทางกันแต่ว่าเด็กมันมีแววก็มันก็ดูแล้วว่าอนาคตจะไปไกลว่างั้นเนาะทางทางทางศิลปะพื้นบ้านทางลิเกเนี่ยรักเหมือนลูกอ่ะเขามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
อยากจะขอบขอบคุณนะครับที่ ช่วยดูแลนะครับตั้งแต่ผมตอนเด็กๆเล็กๆนะครับจน ผมโตมาได้ทุกวันนี้ก็ข้าวบ้านเขานั่นแหละ นะครับแล้วก็ประสบการณ์วิชาชีพอะไรที่ เขาสอนเขาช่วยฝึกช่วยหัดให้ก็มาจากเขาอันนี้ก็ต้อง ขอบพระคุณเขามากๆเลยนะครับรักเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่ครับ
จะบอกให้ มาถึงที่นี่ปุ๊บ รถลิเก
ตอนมสามผมก็ได้มีโอกาสไปอยู่กับคณะลิเก
พื้นแผ่นดิน เมืองด่านโอ้ย นั่งดูไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนี้โอ้โหลืมกรอนหมดแล้วจะร้องอะไรนั่นเอานี่เอางี้
เงินส่วนที่พ่อส่งให้ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรปกติก็ส่งให้แค่เดือนละพันเองนะครับมัน มันก็ไม่พออยู่แล้วเดือนหนึ่งสามสิบวันมันไม่พอกินอยู่แล้วเงินที่เอามากินโรงเรียนก็คือเงินจากการแสดงลิเกนี่แหละครับ
เจ้าเป็นใครวะ เดี๋ยวจะเป็นผีถูกเผา วันนี้จะพัง ลานเผา
มันก็จะเป็นว่ามันต้องทำอ่ะถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินค่าตัวตอนนั้นประมาณร้อยหรือสองร้อยเนี่ยแหละครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ามาลิเกทั่วไปก็ได้คนละห้าร้อยประมาณนี้ครับ สมัยนั้นนะฮะคนละห้าร้อยอย่างผมเนี่ยเป็นพวกทหารตัวองค์ประกอบได้ร้อยสองร้อยก็โอเคแล้วครับคือลิเกเนี่ย ให้เรื่องความอดทนเลยอย่างแรกนะครับอดทนกับการนอนดึกอดทนกับการซ้อม อดทนกับการโดนดุ ว่าเราตรงนี้ผิดนะอะไรเงี้ยแล้วแก้ใหม่แก้ใหม่ซ้ำๆร้องตรงนี้ผิดอะไรเงี้ยคืออันนี้คือความอดทนนะครับ สอง ความมุ่งมั่นความวิริยะของเราคณะลิเกก็มีมีส่วนหนึ่งที่ช่วย support เราจนเราจบมาได้ถึงทุกวันนี้ก็คือคณะลิเก
การ ผ่านมา ถึงวันนี้ อดีต ที่ เคยสุขทุกข์ เคยบุก บ้าน ผ่านหมุนเวียนเปลี่ยนไป ในทุกวัน จากลิเกน้อย ในวันนั้น จนวัน นี้ การแสดงลิเกนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมมีโอกาสมาถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ มีพื้นฐานการขับร้องเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านพวกลิเกอะไรพวกนี้มาอยู่แล้วนะครับก็เลยได้ทำการต่อยอดนะครับในวิชาชีพของตัวเองนะครับเพื่อจะเอาไปแสดงลิเกนี่แหละนะครับสรุปว่าผมก็ได้มาลง เรียน เรื่องการขับร้องเพลงไทยนะครับจน เรียนจบชั้นปริญญาตรีครับผม ผมก็เรียนจบมาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมสาขาดนตรีคีตศิลป์เอกคีตศิลป์ไทยครับ
เมื่อนั้น พี่เออ เพกเอยผู้ มีเออ เออ อัจฉาสาย
หลังจากจบ ชั้นปริญญาตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ได้มาทำงานที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีครับ ในตำแหน่งครูของผมนี่ก็คือมีหน้าที่ทำการสอนนะครับในรายวิชาเอกคีตศิลป์ไทยนะครับ เฉพาะทางโดยเฉพาะ นะครับก็จะเป็นพวกการขับร้องไทยนะครับเพลงไทยเดิมต่างๆเพลงพื้นบ้านประมาณนี้ครับจะสอนให้กับเด็กๆนะครับผม
น้อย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 ปราโมทแสน องค์อับสรอมรแมน แดนสวรรค์ ยินกริดดาพ
คือเขาเป็นเด็กที่
ีนิทาน
ไม่อาย นะครับที่จะ
มา
ว่าบอกว่าเขาเล่นลิเกมาก่อนนะ
ชื่นชม
แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเขาถึงได้มาเรียนต่อทีหลังเนี่ยเขาก็ใช้ความภาคภูมิใจของเขาตรงนี้นะครับมา
ชมน้อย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 
มาหาความก้าวหน้าผมเองก็รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่วิธีคิดของเขาเหมือนกันนะครับว่าเด็กในอดีตเนี่ยที่มีความลำบากมีความยากที่จะหาโอกาสก็สามารถสร้างโอกาสได้เนี่ยนี่ก็คือสิ่งที่ประทับใจคือการต่อสู้ของเขาแล้วก็ไม่อายนะครับในเรื่องของรากเหง้าที่เขาเอ่อเอ่อเริ่มต้นมาจนกระทั่งวันนี้นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้วิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี
มันจะเป็น อะไรอย่างเงี้ยลอง
ตัดสินใจไม่ผิดแล้วก็ดีใจที่ได้เยาวชนที่เป็นคนสู้ชีวิตนะครับจนกระทั่งวันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานขั้นหนึ่งแล้ว
ความพยายามนะครับผมมองว่ามันเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ครับ เพราะว่าผมต้นทุนไม่เหมือนคนอื่นเขา นะฮะความพยายามมันต้องมากกว่าคนอื่นหลายเท่านะครับคนที่ลำบากลำบากเขาจะรู้ดีว่า เราต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเพราะเราไม่มีปัจจัยในการ support ตัวเรา
ดึกที่สุดก็คือตีหนึ่งครับ หลังจากกลับบ้านแล้วขนของอะไรเสร็จแล้วไปถึงบ้านประมาณ ตีสองตีสาม แล้วก็ตื่นเช้ามาหกโมงก็ต้องปั่นจักรยานไปโรงเรียน
ทำไมถึงต้องพยายาม ขนาดนั้นที่จะต้องไปเรียนผมว่าการเรียนมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับมัน ช่วงนั้นผมคิดได้ว่าเออมันคืออนาคตอะถ้าเราเรียนจบปุ๊บมันมีโอกาสมากกว่านี้ดีกว่าเราที่จะไปต้องไปไปทำงานอย่างอื่นที่เขาแบบ ที่มันเราก็รู้อยู่ว่างานที่มันไม่จำกัดวุฒิมันเป็นงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดตรงนี้มากกว่าผมก็เลยต้องดิ้นรนที่จะต้อง ไปเรียนแล้วเพื่อให้มัน จบ ผมไปโรงเรียนสายทุกวัน บางที บางทีหน้ายังเลอะแป้งล้างไม่หมดอย่างเงี้ยขอบตายังดำอยู่ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เข้าใจว่าเราไปแสดงลิเกมาอะไรเงี้ยครูคุณครูเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ตรงนี้คุณครูเขาก็รุ่มอร่วยเพราะว่าเขาเข้าใจว่า เราไปหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองนะ
คือเขาก็มีใจที่อยากจะเรียนต่อสู้กับความลำบากตรงนี้ ก็พยายามบอกบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเราจะเจริญเติบโตไปให้สูงสุดเนี่ย ต้องเรียน ก็ยกตัวอย่างนะ คุณครูจะยกตัวอย่างชัยยามิตรชัยเลย ยังบอกชัยยามิตรชัยเขายังต้องเรียนเลยเห็นไหม ขณะเขาเก่งเขามีเงินแล้วเนี่ยเขายังต้องเรียนเอาดูเขาก็เชื่อ
คุณครูตุ๊กตานะครับ เห็นว่าผมเนี่ยกำลังจะท้อนะครับในในเรื่องด้วยระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนก็ดีปัจจัยในการใช้ชีวิตเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องมากินข้าวที่โรงเรียนอะไรเงี้ยมันไม่พอใช้นะครับท่านก็เห็นว่าเราเริ่มที่จะแบบว่า ไม่ไหวแล้วนะครับท่านก็เลยให้กำลังใจนะครับแล้วก็ บอกเราว่าเออเรียนต่อไปนะเรียนให้มันจบนะลูกอย่าทิ้งอย่างอย่าทิ้งตรงนี้นะครับ เพื่ออนาคตของเรา นะครับอย่าไปทิ้ง
สวัสดีค่ะเห็นแล
สวัสดีค้รับ
ว เออสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นเด็กมหัศจรรย์ของครูตุ๊กนะเนี่ยรู้เปล่า
อืมยอเกินไปแล้วครู
เออ
ครูเป็นไงบ้างเนี่ย
สบายไม่มีปัญหาดูสิอ้วนตุ๊กโอ้โหไม่เห็นผอมเลย
สบายเลี้ยงหลาน เอาครูยังอยู่ที่พิโลกเหมือนเดิมเนาะ
อ่าอยู่กรุงเทพ
จำบ้านได้สีเดิม
ก็เนี่ยก็บ้านเนี่ย เออเนี่ยบ้านเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยเออแล้วเป็นไงอยู่ที่นี่สบายดี
สบายดีครับสบายดี
หนูอะ
ประมาณว่าคุณครูเนี่ยเขาเล็งเห็นนะครับความสามารถในตัวผม
เออแล้วแล้วจริงๆได้เป็นได้เป็นครูหรือยังครูที่บรรจุ
นะครับ ความสามารถของเด็กคนหนึ่งที่ จะสามารถเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้นะครับ เขาก็เลยอยากจะช่วยส่งเสริมนะครับให้ผมเนี่ยเรียนจบสูงขึ้นเพื่อจะได้ต่อยอดเกี่ยวกับวิชาด้านนี้นะครับ
อันอันแรกคุณชื่นชมเขาก่อนเพราะเขาเป็นคนดีไง ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา ดำเนินชีวิตเขาคิดอะไรทุกอย่างก็คือเขาคิดดีทำดีปฏิบัติดีแล้วสิ่งต่างๆเนี่ย ก็ทำให้เขาได้ถือว่าได้ดีในถ้ามาเทียบกับ ชีวิตที่ขาดแคลนอย่างเขาเนี่ยนะครูว่าสุดยอดและที่ได้ดี เออเพราะว่าครูสอน ครูสอนมาเนี่ยที่ครูจะเจอแบบวันเฉลิมเนี่ย ครูเพิ่งเจอคนเดียว ในชีวิตราชการครูนะคำว่าครูให้โอกาสเนี่ย ครูว่ายังเป็นรองในความตั้งใจหรือความเป็นการปฏิบัติตัวของเขานะ โอกาสกับความตั้งใจของเด็กก็มีมีส่วนที่ทำให้เขามีวันนี้
จากอดีตนะครับที่เราก็ต้อง ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับหมั่นฝึกฝนแล้วก็พยายาม ไปเรียนนะครับทุกวันนี้ก็ต้องพยายามเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดครับผมเราก็ต้อง สามารถ รับข้อมูลใหม่ๆด้วยนะครับเพื่อเอามาปรับใช้ในตัวเรานะครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นเพื่อจะไปสอนเด็กในยุคนี้นะครับส่วนตัวผมนะครับมีวันนี้ได้ ก็มีโอกาสนะครับได้โอกาสจาก คนรอบข้างจาก คุณครูบาอาจารย์นะครับเนี่ยคือคนที่ให้โอกาสผมได้มี ชีวิตที่จะ มีปัจจัยนี้การที่จะแบบว่า ไปเรียนต่ออะไรเงี้ยมี มีความรู้ไปเพิ่มประสบการณ์ของตัวเองได้นะครับ ถ้ามองย้อนกลับไป <laughs> รู้สึกตลกกับตัวเองมากกว่าเออว่าทำไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย เออผ่านมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้รอดมาได้โอ้เก่งเนาะ ถ้าย้อนอดีตกลับไปได้มันไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันเราทำปัจจุบันให้ดีกว่าเดิมดีกว่า จุดเปลี่ยนในชีวิตของผมนะครับก็คือการได้รับโอกาส ที่จะได้มีการศึกษาต่อนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนเลยถ้าไม่มีจุดเปลี่ยนตรงนี้ผมก็คงไม่ได้มาเป็นครูถึงทุกวันนี้ครับ เราต้องขอบคุณโอกาสหลายๆอย่างหลายๆด้านจากบุคคลภายนอกนะครับแล้วก็ ตัวเราเองด้วยครับ